Daiwa Tatula 70 sv tw
เอ้ยช่างช่างเสียงจิ้งหรีดเหรอที่ไหนอะ เสียงจิ้งหรีดที่ไหนอะ
นี่ไม่ใช่เสียงจิ้งหรีดนี่มันเสียงรอกไดว่าหมุนแล้วทำไมมันมีเสียงอย่างนี้ล่ะเนี่ยเอ๊ะหรือข้างในมันจะมีจิ้งหรีดจริงๆมาเดี๋ยวลองไปรื้อดูไปติดตามดูว่ามันเกิดจากอะไร เจอปัญหาแล้วนะครับเสียงจิ้งหรีดเมื่อกี้นะครับไม่สรุปแล้วไม่ได้มีจิ้งหรีดนะครับก็จะเป็น ปัญหาก็คือชุดนี้นะครับเรียกว่าชุดลูกปืนกันกลับหรือลูกปืนแอนตี้นี่เองนะครับตัวนี้เสื่อมสภาพนะครับเนื่องจากสนิมนะครับน้องหนิมถามหามาเรียบร้อยแล้วนะครับน้องหนิมก็ได้กินเข้าไปเรียบร้อยนะครับทั้ง ตัวลูกปืนเองนะครับ และตัว ปอกบูทนี่ก็กินเข้าไปแล้วนะครับ อันนี้ฝากเตือนด้วยนะครับถึงแม้สภาพรอกภายนอกจะดีนะครับแต่ภายในอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับถ้าเรา ดูแลรักษาแบบว่าไม่ถึงนะครับก็อยากให้ทุกคนตระหนักตรงนี้ด้วยนะครับก็เดี๋ยวตรงนี้ล้างความสะอาดก็ไม่ได้นะครับอันนี้ก็ต้อง เปลี่ยนยกชุดอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวทำการเปลี่ยนให้ลูกค้าแล้วมาดูผลกันเป็นอย่างไรนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับผมเราได้ทำการเปลี่ยนตัวนี้ไปเรียบร้อยนะครับเอาของใหม่ใส่ให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้ของเก่าก็เอาออกเรียบร้อยนะครับเราจะมาทดสอบกันดูครับว่าจิ้งหรีดในเนี้ยมันจะออกไปหรือยังมา ชมเลย เฮ้ย ไม่มีเสียงแล้ว เฮ้ย เสียงมันหายไปแล้วนะครับตอนนี้จิ้งหรีดได้ออกไปแล้วนะครับไม่มีเสียงอิดอิดอิดให้รำคาญ ใจสำหรับนักตกปลาอีกต่อไปแล้วนะครับผม นี่คือสาเหตุนะครับยังไงก็ฝากติดตามช่องของ ฟิชชิ่งฟอฟัน Channel ให้ด้วยนะครับว่าเราจะมีประโยชน์อย่างเงี้ยมาให้ท่านผู้ชมดูตลอดเลยนะครับเกี่ยวกับการซ่อมรอกและรีวิวอุปกรณ์ตกปลานะครับ นึกถึงการล้างรอกซ่อมรอกครั้งใดนะครับนึกถึงผลิตภัณฑ์ Bionic นะครับน้ำยาคลีนนิ่งนะครับล้างทั้งแบริ่งและก็ตัว body ได้เลยนะครับจาระบีแดงนะครับเป็นจาระบีแบบว่าเกรดพรีเมียมนะครับ กันน้ำเค็มด้วยนะครับ ตัวนี้ติดยึดเกาะติดเฟืองดีทำให้เฟืองที่ขึ้นมือนี่นิ่มๆเลยครับ แล้วก็น้ำมัน high speed ของ Bionic สีแดงนะครับ Bearing Oil ฝากไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า Fishing for Fun ขอบคุณครับ